ตัวแม่มาเอง เป้ย ปานวาด เคลื่อนไหวถึงใบเฟิร์น หลังแววตายังดูเศร้า บอกเลยว่าในตอนนี้แฟนคลับหลายคนก็ส่งกำลังใจให้กับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกกันอย่างมากมาย หลังจากที่ได้กลับสู่ชีวิตโสดอีกครั้ง ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเผยถึงภาพความสวยขณะที่กำลังทำงาน พร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า Day1 Thiicha ทำเอาเพื่อนๆในวงการพากันเข้ามาให้กำลังใจกันเพียบ ไม่เว้นแม้แต่เป้ย ปานวาด ที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยอีโมจิหัวใจสีแดงและความแข็งแกร่ง เรียกได้ว่าใบเฟิร์นวางตัวดีมาตลอด มีแต่คนรอบข้างที่รักและเอ็นดูสุดๆค่ะ กำลังใจดีๆล้นหลามอย่างนี้หาย ตัวแม่มาเอง เป้ย ปานวาด เคลื่อนไหวถึงใบเฟิร์น หลังแววตายังดูเศร้า บอกเลยว่าในตอนนี้แฟนคลับหลายคนก็ส่งกำลังใจให้กับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกกันอย่างมากมาย หลังจากที่ได้กลับสู่ชีวิตโสดอีกครั้ง ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเผยถึงภาพความสวยขณะที่กำลังทำงาน พร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า Day1 Thiicha ทำเอาเพื่อนๆในวงการพากันเข้ามาให้กำลังใจกันเพียบ ไม่เว้นแม้แต่เป้ย ปานวาด ที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยอีโมจิหัวใจสีแดงและความแข็งแกร่ง เรียกได้ว่าใบเฟิร์นวางตัวดีมาตลอด มีแต่คนรอบข้างที่รักและเอ็นดูสุดๆค่ะ กำลังใจดีๆล้นหลามอย่างนี้หายห่วงเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับใบเฟิร์นและแม่เป้ยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ